สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง XampleZ ก็วันนี้เนี่ยผมจะมาแจก ไอ ดี นะครับผม นี่ก็เป็น ไอ ดี รองของผมนะที่เพิ่งสมัครใหม่นะครับ คือที่ผมจะแจกทุกคนเนี่ยเพราะว่านี่ครับผมผมใช้ไป อ่า สองพันเจ็ดร้อย รูบี้แล้วนะครับ แล้วก็สุ่มมาแบบว่าได้เกลือมากอะดูดิ มีแต่เจ็ดดาว เจ็ดดาว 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 แปดดาว ไม่มีตัวอะไรใช้ได้ด้วย โอ้โห เกียร์ก็ไม่ค่อยมีนะครับผม คือแบบว่าผมคิดคำนวณไว้แล้วแหละว่าผู้เล่นใหม่เนี่ยจะได้ทั้งหมด สามพัน รูบี้นะครับผม แต่ว่าผมเนี่ยใช้ไป สองพันเจ็ดร้อย รูบี้แล้วใช่ เกียร์ก็แบบไม่ค่อยได้ ตัวก็ไม่คืบหน้า ก็คือถ้าเรายังดิ้นรนเล่นต่อเนี่ยก็ ไม่น่าจะไปรอดแล้วนะครับผม ผมก็จะรีใหม่นะ แต่ว่า ไอ ดี นี้เนี่ยผมจะแจกให้ทุกคนนะครับผม และเดี๋ยวผมเนี่ยจะไปสมัครใหม่หาแบบว่าภายใน หนึ่งพันแปดร้อย รูบี้เนี่ยผมจะสุ่มตัวใหม่ให้ได้สองตัวนะครับ ไม่ก็แบบว่า สามร้อย รูบี้เนี่ยได้หนึ่งตัว ก็คืออย่างเช่นเจ้าริมูรุนะ ผมก็จะมาเล่นให้ทุกคนดูเลยนะครับผม ก็ให้ทุกคนนะครับ เม้นบอกนะครับว่าทำไมถึงอยากได้ ไอ ดี นี้นะ ถ้าแบบว่าผมชอบคอมเมนต์ไหนเนี่ยผมก็จะแจก ไอ ดี นั้นเลยนะครับผม ก็ไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ